ตอนนี้ทำรายการขึ้นมาครับ ชื่อคนดีที่ไหนนะครับผมก็เป็นรายการที่เราทำใน
อืม
Facebook กับ YouTube ก็คือทำสนุกสนุก
เออ
ขำๆอะไรอย่างเงี้ย
เริ่มต้นมันมาจากใครยังไง
จุดเริ่มต้นมาจากที่อเล็กก่อนอเล็กเนี่ยมีความคิดว่าอยากทำรายการรายการหนึ่งขึ้นมา เพราะว่ารู้สึกว่าอยากให้คนเห็นเวลาเราคุยกันเองว่ามันเป็นยังไงว่าเวลาเราอยู่ด้วยกันเองมันสนุกอะไรอย่างเงี้ยอเล็กก็มาชวนผมกับเกรซใช่ไหมฮะแต่ทีนี้รายการก็ยังไม่เกิดหรอกก็คุยกันไปปรากฏว่าผมก็ไปคุยกับเป๊กเป๊กก็ไปพัฒนาต่อว่าอย่างน้อยทำรายการแล้วเนี่ยรายการกินกินเที่ยวเที่ยวมันก็มีเยอะแล้วนะเราลองพัฒนาเป็นอย่างอื่นดูเป๊กก็ผุดคอนเทนต์นี้ขึ้นมาว่าอ่ะ
อืม อืม
เราอ่ะมันถูกคนมองว่าแบบเอ้ยพวกนี้มันไม่ใช่คนดีหรอกอะไรขำๆอะไรเงี้ยเป็นพระเอกแบบพระเอกไม่ใช่พระเอกคนดีอะไรอย่างเงี้ยก็เลย
เออ
งั้นเราชวนไปทำดีกันดีกว่า ก็เป็นรายการนี้ขึ้นมาคนดีที่ไหนมันก็มีสองความหมายคือไอ้พวกนี้คนดีที่ไหน
อืม
กับเราจะไปทำดีกันที่ไหนหรือเราจะพาทุกคนไปเจอคนดีที่ไหนได้บ้างอะไรอย่าง
เออ
เช็ดจมูกก่อนเดี๋ยวเช็ดจมูกเหงื่อเยอะมาก
เงี้ย รายการนี้ก็จะมีแต่คนดีๆยกเว้นพิธีกรทั้งห้า
<chuckles> เออ
ก็คือหลักๆแล้วอะครับก็ยังคงความสนุกเราอยากให้ทุกคนแบบได้มาเห็น moment เวลาเราอยู่ด้วยกันว่ามันแบบเป็นยังไงมันสนุกกวนๆแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเราก็จะมีกิมมิคว่าไอ้ความสนุกของเราความเฮฮาบ้าบอของเราเนี่ยสุดท้ายเนี่ยมันก็ยังเกิดมวลความดีขึ้นมาได้เราก็จะไปทำดีกันสักทางหนึ่งทางไหนก็ต้องไปดูครับ
อืม เออ
ในการรวมตัวมันดูยากเพราะว่า
อันนี้เป็นการรวมตักไลฟ์หมดเลย ใช่ป่ะเป็นการรวม
ไม่5คน
ห้าคนแค่ห้าคน
มีผมเกตอเล็กเจมจิแล้วก็เป็กเปรมนัส
ในการรวมตัวดูยากเพราะพระเอกทั้งนั้น
เออ
ยากมากจริงๆ
เลย
อืม
ใช่ครับก็คือแบบ คิวมันต้องตรงกัน5คนนะครับแล้วก็ต้องตรงกับตัวทีมอีกคือตอนแรกกะทำกันเล่นเลยขำๆแล้วทำไปทำมาก็กลายเป็น
ฮะ อืม
production แบบขึ้นมาใหญ่นิดนึงเหมือนกัน
กลัวถ่ายไปแล้วแบบว่าพิธีกรจะร่อยหรอลงไหมคะ
อ๋อ
เริ่มไม่ครบ
แบบคิวไม่ได้อะไรเงี้ย
คือตอนแรกเรามีการเตรียมการกันอยู่แล้วว่าแบบ
อืม
เราคุยกันอยู่แล้วว่ามันยากเหมือนกันนะที่จะ5คนจะคิวตรงกันอะไรอย่างเงี้ยก็คิดไว้กันแล้วว่าแบบถ้าเกิดว่าแบบเทปไหนใครไม่ว่างก็ไม่ต้องมา
อ่า
แต่คุยไปคุยมาก็อยากกลายเป็นว่าอยากให้ตรงอยากให้ครบทุกเทปก็เลยมีการขอคิวกันครับก็คือตอนนี้ล็อกคิวกันล่วงหน้าเป็น
อืม
2-3 เดือนนะครับ
อันนี้
ก็ได้คิวอยู่
เฉลี่ยเป็นการ on air ยังไงเดือนละกี่ครั้งหรืออาทิตย์ละยังไง
ตอนนี้วางแผนกันไว้ว่า2 อาทิตย์ครั้งหนึ่งครับผม
อืม
ฮะวางแผนไว้อย่างนี้
เออ
อ๋อยังเรายังไม่ได้คุยคิดกันเรื่องสปอนเซอร์อะไรขนาดนั้นนะครับคือตอนนี้เรามีถ่ายทำไปแล้วบ้างเป็นสต็อกอะไรอย่างเงี้ยก็เราคิดว่าช่วงแรกเราอยากทำสนุกสนุกไปก่อนอะไรเงี้ยไอ้เรื่องสปอนเซอร์คงเป็นเรื่องของอนาคตว่าเดี๋ยวดูอีกทีนึงว่ายังไง
อืม
teaser ออกไป
แล้วค่าใช้จ่ายอะค่ะพี่เราเอามาจากไหนกันแบบลงขันกันยังไงอะไรอย่างเงี้ย
จ่ายเองก่อนครับในช่วงแรกครับเพราะว่ามันก็ต้องมีเนาะอย่างที่บอกตอนแรกนึกว่าทำสนุกสนุกอะไรอย่างเงี้ยกล้องโทรศัพท์มือถือถ่ายเล่นปรากฏว่าตอนนี้แบบ จริงจังจ้างคนตัดมีกล้องจริงจังมากติด wireless โอ้โหแบบก็มีค่าใช้จ่ายก็จ่ายกันเองก่อนนะครับ
ล่วงหน้าไปกี่เทปแล้วครับตอนนี้
ล่วงหน้าไปแล้วตอนนี้4เทปแล้วครับ
อืม
เป็นเกี่ยวกับเรื่องอะไรบ้าง
หลักๆก็เป็นเกี่ยวกับเรื่องแบบการทำความดีเลยครับเช่นแบบว่าคือการทำความดี ในมุมของพวกเราเนี่ยคือมันไม่ใช่เกี่ยวกับเรื่องทำบุญเท่านั้นแต่ว่ามันก็จะมีนั่นแหละที่ผมบอกบางเทปก็ทำบุญบางเทปก็พาไปเจอคนที่เขา ทำดีเพื่อสังคมอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าคือ ไม่อยากให้มองว่าแบบมันจะเป็นรายการที่แบบ คือไม่ใช่แบบแนวสารคดีหรือว่าอะไรขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยคือก็ยังคงความสนุกสไตล์พวกเรานะแต่ว่าอย่างที่บอกอ่ะอยากให้ทุกคนได้รู้ว่าการทำสนุกได้เล่นสนุกเนี่ยมันก็เกิดความดีได้
teaser ออกไปแฟนคลับว่ายังไง
ตอนนี้ teaser ยิงมาแล้วครับเพราะว่าเราจะ on air ตัวเต็มประมาณปลายเดือนนี้ teaser ก็ยิงไปนิดๆหน่อยๆก็ดีครับ feedback กลับมาค่อนข้างดีวิวก็โอเคเลยฮะก็ดี
ติดตามความเคลื่อนไหวได้ทางไหนยังไงบ้างคะ
ก็ติดตามได้เลยครับที่หลักๆที่ Facebook Fanpage นะฮะคนดีที่ไหนก็KHONDEETEE แล้วก็ NHAI ครับแล้วก็มีใน YouTube รวมถึง Instagram ด้วยชื่อเดียวกันเลยฮะคนดีที่ไหนครับ
ถามเรื่องที่เราไปแซวละลานกับแก๊งของบ้านผู้หญิงหน่อยแก๊งเฟอร์
เบอร์บี้
อ๋อเฟอร์บี้เหรอ
บี้ ค่ะเกิดอะไรขึ้นทำไมยังไง
คือ
อยากเป็นหนึ่งในแก๊งเพื่อนสาว
กับจริงก็ไม่ได้มี <laughs> อย่าไปแกล้งเพื่อนสาว
เออ
ก็คือ เริ่มจากที่ปอมแปมเนี่ยเขาตัดต่อก่อนรูปเต้ยใช่ไหมเพราะเต้ยเขาอยู่แก๊งนี้เต้ยเขาไม่ได้ไป
อืม อ่า
ผมก็เลยส่งไปหาพี่ปอมแปมว่าอยากไปบ้าง
อืม
อยากไปทริปนี้บ้าง
เออ
อะไรอย่างเงี้ยพี่ปอมแปมเขาก็ตัดมาให้
ได้ไป
เราก็เลยส่งรูปเราไปด้วย
เราก็เลยเปล่าเขาไปหามาเอง
อืม
ใช่ผมก็บอกเฮ้ยโอ้โหเก่งว่ะไปหารูปแบบ
แล้ว
โป๊ะเชะพอดีอะไรอย่างเงี้ยก็เลยเอามาลงเล่นๆครับไม่มีอะไรเหมือนเราได้ไปด้วย
อืม
อีกอันหนึ่งที่เหมือนจียอนเปิดทางว่าลองให้เราไปจีบอะไรอย่างนี้ที่พูดในรายการ
อ่า รอเราจีบ
คือความจริงผมว่าคงไม่ได้ถึงขั้นเปิดทางหรอกมันก็คงเป็นแบบว่าต่อเนื่องมาจากตอนที่เขามาออกดาวินชีกับผมอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแล้วแบบรายการเนี้ยตีท้ายครัวใช่ไหมก็คือมีพี่หนุ่มกรรชัยเป็นพิธีกรเขาก็คงแบบ
ชง
ป้อน
อืม
ชงขำๆอะไรอย่างเงี้ยแหละครับคือผมว่าเป็นแนว
เออ
entertain มากกว่า
แต่จียอนพูดว่าถ้าแบบว่าเราแบบชัดเจนก็พร้อมอะไรอย่างเงี้ยคนก็เลยมองว่าเอ๊ะหรือว่าแบบพี่บอยเป็นให้ความหวังหรืออะไรยังไงหรือเปล่า
อ๋อไม่ก็อย่างที่เคยตอบรอบที่แล้วก็ยังเหมือนเดิมไม่ได้คุยอะไรกันก็ยังไม่มีไลน์กันเหมือนเดิมแบบไม่ได้ติดต่ออะไรกัน
เออ
ก็คือตั้งแต่คุยครั้งนั้นก็ยังไม่ได้คุย
เออ
ไม่ได้คุยผมเดาๆว่าไอ้เทปนี้น่าจะอัดไว้นานแล้วเหมือนกันด้วยครับ
กันอีก
อืมมีใครเป็นพ่อสื่อแม่สื่อเพิ่มไหมคะแบบเชียร์หรือว่ายังไงเพื่อนๆเออ
ไม่มีเลยครับไม่ได้เจอจียอนเลย
แสดงว่ามันไม่มีโอกาสเป็นไปได้ใช่ไหมครับ
ก็ตอนนี้ไม่มีเลยคือแบบหมายถึงว่าไม่ได้ก็ ยังไงอ่ะผมพูดไม่ถูกอ่ะเอาเป็นว่าไม่มีไลน์ไม่มี contact อะไรอย่างเงี้ย
คือถ้ามีก็อาจจะไม่แน่ใช่ไหม
อ่า
<laughs>
เอาไม่เอาให้
คือบางทีไอ้เรื่องนี้ผมก็ตอบแบบไม่ใช่ว่าไม่ตอบแล้วมันจะมีหรือไม่มีแต่ว่าแค่ว่าแบบไม่อยากไปพูดว่าไม่มีเลยแต่วันนึงมันมีขึ้นมาก็กลายเป็นว่าเราอะไรเงี้ยแต่ว่าณตอนนี้คือก็เป็นศูนย์นะตอนนี้อ่ะ
เอาไลน์ไหมครับพี่บอย
เอาไม่ <laughs> คือผมความจริงก็ผมก็ชื่นชอบจียอนนะในฐานะแบบการทำงานหรือพิธีกรเนี่ยยังแบบบอกรายการว่าวันหลังอ่ะเอา
เออ อืม
เชิญจียอนมาเป็นพิธีกรรับเชิญอีกนะเพราะว่ามาแล้วสนุกอะไรอย่างเงี้ยผมก็ชื่นชอบในการทำงานของเขา
ยอมไหม อืม เออ ถ้าเจอครั้งหน้าเนี่ยกลัวจะแบบเกรงหรือว่าเขินไหมครับเพราะคนแบบเชียร์คนแซวกันเยอะอะไรอย่างเงี้ยครับ
ไม่เราก็
ทำงานได้ปกติ
ปกติครับผม
เออ
เจอสถานการณ์อย่างนี้บ่อยแล้ว
เออ
แก่แล้ว
เออด้านด้านชาหมดแล้ว
<laughs> คุยกับใครก็ได้
โอเคนะโอเคขอบคุณ
<laughs>